สมมุติว่าเราสิเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งแล้วพอมามื้อหนึ่งเรามาถ่าย เขาก็บ่มีผู้ใดเบิ่งนะคะแล้วบ่ถูกใจเขาทั้งๆที่เราสิเฮ็ดของเราเองแต่ก็บ่ถูกใจเขา สวัสดีค่ะ พบกับ Lee Channel นะคะมื้อนี้นะคะลี่สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์นะคะ แบบว่าใช้ชีวิตคู่นะคะ เคยเป็นบ่คะผู้ใดที่แบบว่า เหมือนถ้าสมมุติว่าเราสิเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งสินะจ๊ะบัดนี้ตอนที่เราบ่ทันได้เฮ็ดน่ะเราเว้ากันว่าเราสิเฮ็ดนำกันอ่ะแล้วพอมามื้อหนึ่งเรามาถ่าย เขากลับบ่ให้ความร่วมมือกับเรา เขาบอกว่าสิไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง เฮ็ดไปก็บ่มีผู้ใดเบิ่งนะคะ แล้วก็สมมุติว่าเราสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งเขาก็บอกให้เราเฮ็ดอีกแบบหนึ่งจั่งซี้เหมือนแบบ เหมือนบ่ถูกใจเขาทั้งๆที่เราสิเฮ็ดของเราเองแต่กลับบ่ถูกใจเขาเคยเป็นบ่คะ กับสองนะคะ แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบอยากได้อิหยังจั่งซี้ เขาก็สิบอกว่าเปลือง บ่ต้องซื้อ บัดที่เขานะคะ เขาอยากได้หยังเขาซื้อ แล้วก็ซื้อแบบบ่คิดพร้อมซื้อแต่อันแพงๆแต่ของสำหรับเราสมมุติว่าเขาซื้อรองเท้าแม่นบ่คะเขาซื้อยี่ห้อแบรนด์แบรนด์หนึ่งแม่นบ่คู่ละสามพันคู่ละสี่พัน แล้วเขาบอกเราว่า สิเอารองเท้าบ่ สิซื้อให้เราบอกว่าบ่เอา เอาเงินมา ขอแค่พันเดียว พันเดียวนี่ถ้าลี่ซื้อรองเท้านะคะลี่ได้รองเท้านี่ คู่ละร้อยห้าสิบนี่ได้หลายคู่เด้ค่ะ ได้ประมาณโอ้ เกือบสิบคู่พุ่นนะคะสำหรับลี่แม่นบ่ ลี่ก็สิไปซื้อรองเท้าคู่หนึ่งซื้อเสื้อผ้า ซื้อเครื่องแต่งหน้าไปจั่งซี้เรายังคุ้มกว่านะคะ กับเงินพันหนึ่งของเรากับรองเท้าที่เขาซื้อมาสามสี่พันใส่แล้วก็บินบ่ได้จ้ะใส่แล้วก็ตีนเหม็นคือเก่านะคะ มันจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูกเคยเป็นบ่อันนี้คือเก็บกดนะคะ เก็บกดมาเล่าให้ฟัง แต่กี้เว้าเว้าก็เว้านะคะแต่กี้เนาะยังบ่ทันได้มีลูกน้อยแม่นบ่คะ เลิกงานจั่งซี้เพิ่นก็สินั่งเล่นเกมซะก่อนเดะกับหมู่จั่งซี้เพิ่นก็สิบ่สนใจเราปานใดเราก็ไปนั่งท่าอยู่เทิงห้องเล่นโทรศัพท์ไปจั่งซี้บัดนี้พอมีลูกมาก็เลยบอกว่า อั่นเจ้าของ เซาเล่นเกมได้แล้วเด้อเรามีลูกแล้วเราต้องฟ้าวขึ้นไปหาลูกหาเต้าย้านลูกคิดฮอดจั่งซี้นะ บัดนี้มีมื้อคืนจ้ะแต่เก่าเพิ่นก็บ่ค่อยเล่นดอกบ่เล่นเลยล่ะตั้งแต่อั่นตกลงกันมามีมื้อคืน บังเอิญยายมาเอาลูกให้นะคะ มาเอาลูกแทนจั่งซี้ก็เออก็มีคนดูแลจั่งซี้นะลี่ก็มีหน้าที่แค่ปั๊มนมจั่งซี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังกับลูกหลายจั่งซี้แต่ก็ให้ความรักลูกเสมอ อั่น เขาก็สิว่า มื้อนี้อั่นเดี๋ยวขอเล่นสักตาแหน่เด้อ ตาหนึ่งบ่พอเดะ ฟาดไปสองสามตาพู้นจั่งขึ้นห้อง คือเก่านะคะ นี่ล่ะผู้เป็นผัว ผู้เป็นเมียคือผิดเสมอ อันนี้คือเก็บกดนะคะ